ลูกลูกรุ่นอยู่
ตุ้ยก่อน
เออเสียงน้องชายจนแห่
มาเด้อพี่น้องเด้อนะ
พอจันนะเช้า
ยกไว้ยกไว้อยู่
อ่ะ
เป็นได้ดิพอจานนะบอกแล้วได้ไหม
อ่ะ
อ้าลูกอาปากนะมึงเนี่ยแซ่บบ่ถาม
อืมคำใหญ่แค่บุตรอะ
ฮึบจั่ว
อืม
ป้อนพ่อเพิ่น
ได้อยู่วันนี้ เพื่อนเหรอวะ
พ่อใหญ่ว่าเฮ็ดเองดิอ๋อ
เป็นของแปลก
ไปเขาแปลกแล้วอ่ะ
เจ้าเห็นของแปลกเพิ่นว่าแปลกอีดีพี่น้องเอ้ย
แปลกอีนี้บูเพลงแบบนี้วะ
ที่ที่ได้ที่ยามันเด้อคะแนนมันแปลกมันแปลกนี่
เอา โอ้ยขี้ได้ก็พอใช้ได้เยอะว่ะปัดไงหมองมุมเลยเนาะ
ลองดูปะตึ
แข่งกันมันเทียนที่คุณมา
ไปตอกว่าป่าว่าปะ
เป็นตก
หันมาเลย
ลองไปก่อน
อ้าเอาไปจิ้มแขวน้ำนะ
กักกักกูชัวกักจะลอกบาน
สร้างเป็นสร้างเป็นพ่อให้นะ
เวลา เวลามีงานอะไรตั้งไว้หน้าบ้านอะไร
แม่นี่กูเห็นอยู่พอละคน
เนาะได้ได้ลูกได้ลูกกันลูกชายคืนไปเลยขี่มวนอยู่วะหลังจากลูกเคยเอาไปดิเอาไปขี่
เอ้ ยมวนคือเก่ามันแหละ
เย็นวะพี่น้องเอ้ยถามถามความรู้สึกแล้วกัน
เห็นว่าติ
มวนคือเก่าแล้วเนาะ
อากอกล้าว่าแล้วว่า
มันก็ก็เปลี่ยนน้ำมันลิ้นให้หน่อยเด้อหากแต่ว่าอันห้อยขูดห้อยควรนี่ก็
เออดีแล้ว
นะยะเยอะไปให้แน่
เปลี่ยนก็ดีแล้ว เขามกขอบใจหลายแล้วบ่มีแล้วตัวจกแทนก็บ่แล้วบ่
เอ๊ะ
เย็น
ได้ตั้งสิแทน
ได้จ้ะ
วะเย็นวะเปิดคลิปออกมาหมักม่วงพี่น้องเลยมาเด้อตอนเที่ยงเที่ยงๆเอ้า
ส่งแล้วติ
รถไฟนะเชอรถไฟนะ
พอเต้นไปจักบอกเอ้ยเตียวจักเป็นไผนะ
รถพอไอ้เต้นน่ะนะ รถไฟเด้เมนบ่
จื้ออยู่แล้วนี่
เอิ้นพระจันทร์มากินมะม่วงแน่
แม่นบ่พอจานไปเบิ่งอยู่
พระจันทร์มาส่งยังน่ะมาเบิ่งเนาะ
ป้าคือบ่จื้อนี่บ่จื้อแล้วนะเอาบ่เห็นวะ
ไปเบิ่งเนาะแม่นบ่แม่นอลีอันนี้แล้วรอนี่มีไผนอกจากพ่อน้องเชอ
เฮ้ยเนาะ
เอานมมาให้ลิ้นบ่เนี่ยกว่า
ไม่ไผย่องกันย่องกันเองว่ะ
ย่องแน่ข่อยได้ย่องแต่ผัวข่อยได้ข่อยผัวคนอื่นข่อยบ่ได้ย่อง
กินมะม่วงบ่
โดยสบายดีสวัสดีพี่น้องแต่รามลงมาดีน้ำป้าลืมเอานมมาให้
สบายดี อืมอืม
ก็เลย ให้พ่อลงมาส่งพ่อออกไปบ่
อารมณ์อ่ะ กำลังสิออกไป
ตัวจะค้ำก่อนบ่จะออกไปนะมา
ใส่ลงหัน
เอาไหมแม่
อุ้ยขอบใจพระจันทร์นะลูก
ปั๊บ
ใจได้ไหมน่านุ่มมาส่งอ่ะ
ขอบใจขอบใจพระจันทร์นะ
นั่นแหละข้าวอะไร
อุ้ยนุ่มจีผ้าโพดเด้จะย่านบ่ได้มา
ข้าวอะไร ลืมพนม
ดูพี่น้องเอ้ยพ่อพ่อกันร่วมตัวกันอยู่เฮือนไงเฮือนกกเฮือนข้าวมานี่เนาะ
เป็นซอยยังใส่นี่
ซอยผักบัว เอานั่งลงหน่อยมี่มึงเนี่ยปลาลุงเห็นบ่เห็นเจ้านะ
มาลูกมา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 เด้อสบายดีเด้อ
โด ย
สบายดี
สบายด
มาเอา
ี
คำจังใดก็พอดอก
น้องเชอร์ค่ะสบายดีน้องเชอร์
กินข้าวเราบอกกินข้าวเราไม่ได้กินมาแต่พูดแล้วบอลขึ้นเพื่อนพูดแล้วว่าไม่กินเนี่ย
กินแล้ว สบายดี เลย
มาเนาะ
มันป้าเป็นยังไง
พอดีว่าพอตู้ได้พอเฒ่าใช่มานะพอเฒ่าใช่มาก็เลยพากันมาร่วมตัว
ยังอันนี้
ช่วยช่วยอยู่ติ
กันอยู่พี่
โอ้
อ่าฮะ
ไงเจียวหวานบ่
อย่างหยุดดิ
อย่างนี้
แจ้วน้ำผึ้งแจ้วน้ำผึ้ง
เอาน้ำผึ้งใส่บ่
โดย
ไปไปไปชงไอ้ตาไปดิ่นก่อนเด้อ
ไพ่อยูรถอะมาเอิญลงมากิน
มีคนบ่
เอาบุญเอาบุญ
อ๋ออ๋อเอาบุญมาตั้งเอิญแล้วกระเพาะแล้วหัว
มามามาพี่น้องเลยอ่า
ไม่ได้กินแตะเทือดอกเจ้าตัวไปฉันนะ
ได้ไหน เกิดกัน
เนี่ยไอเตอร์ดาวรุ่นอยู่
อืม
กินกินน้องเชอว่ากิน
อื
นั่งไปได้สร้างดีพี่น้องเลยสิตุ้ยกับบ่ตุ้ยอีกเทื่อนะ
วิ่งกับแม่ชอบอยู่
เชิญไม่ได้พอจะได้กินเนี่ยเชอมาถึงจังว่าแท้เชอนี่แต่งแจวออกมาเดี๋ยวพอดีเลย
มามาจะเอาไว้นี่สักบาทนี่พี่น้องเลยโทษขออภัยเด้อเนาะ
อ่านมา
โอ้
อ่า
ไล่ไหลได้ว่ะดินอ่ะ
อืมพี่น้องเลย
จำแย่เลย
เมื่อยเลยพี่น้องเอ้ยรุ่นอยู่
อะไรอันนี้กัน
นี่ลูกอ่ะ
อ่า
กินเอาไว้พระจันทร์เถอะ
มาอ่า
ฮึบยกไว้ ลูก ลูกรุ่นอยู่
ไป
ช่วยอีกก็เลย
เออเสียงน้องชายจนแห่
อ่ะมาเด้อพี่น้องเด้อนะ
พอจันนะเชียว
ยกไว้ยกไว้อยู่ทางนี้
อ่ะ
เป็นได้ดินพอจานนะบอกแล้วได้ไหม
เอา
อ้าลูกอาปากนะมึงเนี่ย
เพื่อช่วย
แซ่บบ่ถามพระจันทร์ดูแซ่บบ่
อืม
ถามได้จุ๊บวันนี้
เจ็บปะ
แซ่บบ่พ่อถามดูเป็ดบ่สิละ
เจ็บปะ
เดี๋ยวที่ไหนนี่ยังบ่ป่าอยู่น่ะ <laughs> ตามตามเชื่อ
อืม
โอ้ยเนาะ
มะม่วงน้ำปลาอีกอย่างก็
น้ำผึ้งน้ำผึ้ง
มะม่วงน้ำผึ้งก็อะไรเหมือนกันนะเนี่ย
นี่เยี่ยป้อนบ้านจะตา
เออสิป้อนนะมันนี่ลูกสิป้อนนะมันนี่อ้าจ้ะ
อืม
บ่อนบ่อนชิมอยู่หาอร่อยเหมือนกันไปจักชิมดู
น้องเชยอันปอกมะม่วงไว้ถาประตูวัดพอจันมากินก้อนนะเชย
กินบ่
ชิมบ่
ชิมชิม
ชิมบ่ชิมบ่
จว ดอืม
อืม
เอาป้อนจวดเข้าไป
อืม
เป็นไงถามได้ไหม
อืม
ถามพระจันได้แซ่บบ่ลูกขอบใจแล้วในเราเอานมมาให้ดินนะ
เอาน่ะ
อืมอ่า
ตาตัวหน้าบ่
ถูก
อืมไปสัน
แล้วไปปอกมัน
ไปปอกเปลือกมันมา
ปอกเปลือกมันมันสมเหมือน
กินด้วยมันก็ฝาดแล้วปะ
ม่วงยังเป็นม่วงใหญ่ม่วงต้นเนาะอืมคำใหญ่ทำพุ่นอ่ะ
ฮึบจวด
อื
ถาม
ม
ป้อนพ่อเพิ่น
ได้อยู่บ่นี่
อืม
ใจอาวุธเนาะถ่ายอยู่พุ่นได้อะเนาะอื่นได้เอื้อกอยู่ได้ค่ะทางน่ะ
เจ้าบ่เอิ้นบ่ได้เนาะ
บ่เอิ้นนะเราเป็นกระเพาะ
แซ่บ
ป่ะ
แก้มแช่บ่เพิ่นน่ะ
เป็นก็ให้เรามาเบิ่งว่าแล้วมาบ่เอิ้นแล้วเนาะดิ
เยี่ยม อ่า
ได้นี่ก็เอามาแต่หน้าแล้วหั่นแหละ
อืมบ่ต้องบ่ต้องปอกมันแม่เนาะ
กินมาเลยด้วย
จบดิ
มันส้ม
มันยาบเนาะคนบอกผม
ไปซะ
อ่ะแต่ก่อนพี่น้องไอ้บาทนี่ไปหาของน้ำของในก็ได้บาท
เดินทาง ช่วงเที่ยงใช่ไหมติ
อืม
โดยประจันออกไปแล้วพี่น้องเอ้ยโดยปิดเฮือนปิดซานนะบ่
กันได้อเด้อสบายดีเด้อ
กินง่ายๆบ่
ลงมาดิน้ำประตูเดี๋ยวจะหน่อยจังเมื่อ แต่ประตูยังโมมาแต่ขึ้นเฮือนเพิ่นอยู่ขึ้นเฮือนน้องสาวเราพี่น้องเอ้ยน้องเสื้อยังไปทางไอเตอร์พุ่นลูกมาเด้อพี่น้องเอ้ยสบายดีตอนเที่ยงมาเด้อมาเด้
คุยหลายให้ดู ป้อนไผได้บัดนี้ ป้อนแม่รัดบ่
อกินมะม่วง
ปลาเพียปลาเพชร
กินมะม่วงตอนเที่ยง
ใช่อ้วนตัง
ใช้ไว้ให้ประตูอยู่บ่ปะยังอยู่บ่
เนี่ย
มะม่วง
ยังโฉกหน่อย
เออพอดีจ้ะประตูมากินนะอืมแก่อร่อยบ๊ายบายพระจันทร์นะ
บ๊ายบายนะ
พูดพระจันทร์ยังพูดนะบ๊ายบายค่ะ
เลย ข้างในมันบอก ข้างนี้ละบ่
เสียงพระยังแหบอยู่
คุยคุยอยู่ไง
กลางคืนก็อ้วกพี่น้องเลยน้องเชอเนี่ย
ไหนวะ
เป็นเป็นจักเป็นหยังแบบว่าจะขยอกหากตลอดนะโมเมนต์ไอไอก็บ่ได้อ้า
พ่อเป็นตุ้มเจ้าวะ
ไอนะ ยันคอเป็นตุ่มอืมเบิ่งโทรหาตู้ก่อนมาเด้อบ่หมู่สิกินเบิดป้าได้นี่
มาปัจจัยเขา
มามามาสิเบิดแต่ประตูยังบ่มาอยู่เฮ้ยมาแล้วเอ้า
เด้แม่นบ่
เอาเลย <laughs> ไม่ใช่ตู้อยู่นี่ <laughs> เออ ไปจอดรถพี่น้อง <laughs> นึกว่าลืมนึกว่าลืมบอลนั่นยังนึกว่าลืมเพื่อนแหละพี่น้องเลย
ไปเจอเลยละ แต่เราเมาบ่
อย่าเราเมาเลยเราไปขึ้นเฮือน
โอเคจอดใกล้แท้นี่ไปเที่ยวได้
เอาเราห่อนเนี่ยมันเราเราต้องเอาไปจอดรถ
ประตูมา
ประตูมาบ่ไปเอิ้นแล้วมากินมะม่วงไว้ไหม
ด้วยไม่จอดประตูมา
มายังก็
โอ้ย
ประตูหมาเหรอ
ก็จะแม่นยังสิ
โอ้เป็นสุพรรณนะว่าประตูหมานี่
ถือหมาแล้วประตู
มาเจอเอิ้นประตูมากินมะม่วงนู่นน่ะไป
หายป่าจิโลม่วง
ประตูขับรถไผประตูขับรถไผขับรถลิ้นนะบ้านน่ะบ่หืม
ดูไหมลูก
จับดู <laughs> จับแล้วถับตู้มาเออประตูไปเอิ้นตู้ไปเด้อ
ประตูหมาติ
หาป้ามาปอกปอกขาแล้วเนี่ยตู้มาตู้มาตู้มา
เออตู้ลูกแม่นบ่
แม่นประตูนะลูก
โมเมน
ตู้พุ่นน่ะ
ตู้เมาว่าเถอะเราไปขึ้นเฮือนน้องสาวย่าน
จะมาบ่จัก
ย่านกินเบไปจักพี่น้องเอ้ยคันกินเบเมาน่ะย่านหมให้เพิ่นเมื่อเด้อให้เพิ่นนั่งอันนั้นนั่นกันนอนซ้ำเมื่อยช่วงกัน
นอนแห้งนักหัวดะบ่
เอ้ยน้ำมากินไปเถอะบางงาม
ไปนั่งได้ตัวไปนั่ง
เถอะบางงามเจ้าเอาหนีมาก่อนสิดอกตู้หนีมาก่อนแท้เพิ่นหนีตู้มาก่อน
เนี่ยน่ะ เตียงมาก่อนดาวติ
มาแม่ไปใส่มันแดดอ่ะ
ไม่คุยกับแม่แม่นะ
เมาบ่ถามตู้แล้วมากินมังม่วงมันช่วง
นี่เด้นะเดี๋ยวพะเนี่ยน่ะ นี่เด้ป่านโดให้เลยเนี่ย
โอ้ แจวประเดก
อืม
แจวประเดกนัวๆพี่น้องเลยเนาะ
อืม
จะมาเห็นเครื่องติ๊กต็อกเราเห็นสิแต่จ้วง
อย่าจำติ
เฮียเลยแล้วไอ้มังม่วงเนี่ยแล้วกินมังม่วงนี่มาไป
นี่ก็คือกันแต่กัน มาแต่อยากอ้าง ใช้จอกกันลูก
มันไปรับตู้เพิ่นไงเฮ็ดเอาใจได้เลย
พออยู่เพื่อน
มาไว้ ตู้มาว่าไปชมตู้มาเลยตู้ชมมา
อยู่เพื่อน
มาไว้ค่ะ
อ่า
มาชมก่อนอ๋อ
ฮะ ใช้ใช้มามา
ได้ผ่านแขนอีก
เออ
มามา เอาไว้น้ำบนแขนประตูนะดิ
สบายดี
เลยมานั่งมานั่งไอ้ตู้มานั่งใช่ไหม
เลย เอาเอามันฮ้อนมันฮ้อน
เมาป่ะ
ล่อแขนพวกนั้นกว่า
แต่ก็แต่ก็แต่แต่ก็แต่
บ่สบายดีไปเลย
ฮ้อนดิ
อ๋อ
มานั่งพี่จ้ะจากพัดลมกัน
ตากพัดลมกับฮ้อน
กินมะม่วงเช้าวาเช้าเอายังช่วงวะช่วงวะกัน
อ๋อดีเลยไปใช้พัดลมด้วยนะ
อืมอืม
อย่าเห็นได้ลูกมันปั่นมือได้ฮะ
ไปพักแต่
เออเออฮะ
โอ้มาใส่เจ๊ไป
นี่ มันใจไหม
เจ็บไหม
อืมสบายดีพอตู้ไอ้ตา <laughs> บัดนี้จึงสบายดีแล้ว
อ้าวเช้านี่บ่เห็นนะวะ
ช่างบ่เห็นให้อุ้มให้เราอุ้มไปยังบ่ไปนำนะ
ง่ายตาไปก็เดินห้างแล้ว
บ่ได้เมาบ่เมาแหละขี่รถเมื่อยากได้เนาะ
ซึ่งอยู่แล้วบางทรงนะ
อืม
อันเมาแหละแม่นนอนน้ำไม่ตา
กินชมกินชมให้มันช่วงไม่ได้ถามมาชี
นี่คือจบอ่ะ
อืม
อ่ะกินกินเหยียบสายไฟได้ลูก
ซอยมะเขือใช่
เบียร์ยังหลายอยู่อ่ะจะบุญว่าอยู่ติแต่ว่าพยายามว่าให้มันกิน
กินกับชาบูนสองขวด
ที่จะได้ สีว่าจะลงไปที่จะม้อย
แล้วเมื่อส่งเมียแล้วบ่
เออหาไงได้สิกลับมาสิม้อย
แล้วพาไปยักเราไปนอกพุ่นยักยุงได้ลูกเอ้ยยุงในนั่นยุง
อืม ว้า
เปล่าให้เล่นนี่
จบจะบาดแล้วเด้อมันไม่แช่ง
โอเค
มันแช่งเมา
เอ้าหวยมึงเนี่ยถือแพ้อีก
มาเฟ่
แล้วมาเช็ดไหน
เมา
ยังเมาคักอันนี้พี่น้องเลย
เมานักได้อดิ
มาแต่เช้าผมบ่
มาตามหลังเขาได้หนึ่งนะเอาไปก่อนนะเห็นนิดนึงดีไปพ่อตอนเพิ่นแห่เด้
อืม
ของผมฮะ
ยังเลย
แม่เชื่อไปเพิ่นแห่เรียบร้อยเลยไปเพิ่นย่อขาวปุ้นเนี่ยขึ้นเฮือนพี่น้องเนาะช่วงนี้มีแต่งานขึ้นเฮือนแล้วก็งานดอง
ไปกับพอดีเพิ่นห้อง มาเด้อมาทำลาแล้ว
งานดองงานขึ้นเฮือนมีบุญ
มื้ออื่นมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ก็งานดอง มื้อมื้อฮื้อพอันยังมีบุญพะนะ
อันน้องไปอีก
มีบุญมีดองเนาะช่วงนี้
น้องใจนุชเนี่ย
อืม
รู้จัก
เหมือนกับอืมไผ่ทำ
แม่นปะอืม แล้วก็ดองเพื่อนตู้แรงเนาะแล้วฮอด
บุญสิดอก
บุญเออบุญบุญบุญแล้วฮอดจะว่าไป
บน
เห็นนั่นมาแพร่อยู่เมื่อเช้านี่
ทั้งบุญทั้งดอง หาเงินใช้ช่องกับท่านพี่น้องเลย
อืมเดี๋ยวเห็นแต่น้ำเน่าแล้วจิ
นี่เดี๋ยวขึ้นเพื่อนน้องสาวจุมาเพื่อนลูกชายแล้วเนาะไม่เพื่อนเนาะ
อะไรเฮ้ยมีใต้เฮ้ยบุไรละ
จำเพื่อนเล่าหน่อยดิ
ถ้าไผอยู่ก็อยู่ติ
อืม
แต่เฮือนมันมีคนอยู่
ตู้ใหญ่ไม่ได้มาบ่
อืม
ผักช่องมานี่ล่ะ
นี่ครับผมไปหอบโลกแล้วบาท
อิ่มแล้วพี่น้องเลยป้าเต้ยังเฮ็ดกับข้าวให้เพิ่นกินบาทเลยป้า
ได้เอาฝาก
เราเห็นแย่งงุ้มหลายเพื่อนอะวะ พ่อใหญ่ว่าเฮ็ดเองดิอ๋อถ้าเห็น
ให้เขาแปลก
ไปเขาแปลกแล้วอ่ะ
ของแปลกเพิ่นว่าแปลกอีดีพี่น้องเอ้ย
แปลกอีนี้หมูไปเห็นแบบนี้วะ
ที่ที่ได้ที่ยามันเด้อคะแนนมันแปลกมันแปลกไง
เอา
โอ้ยขี้ได้ก็พอใช้ได้เยอะว่ะปัดแยงหมองมุมเลยเนาะ ลองดูปะเตะ
อันนี้ยาวกว่านี้ไหม
รถใช้ได้เลยเนาะครับมัน
หมูใช่อันยัง
กันยาวติ
ต้องได้ยาวคนกูว่ายาวอยู่
หมูใช่ก้านตอกก้านตาลก้านข้าวก้านลาน
แต่กี้เขามูวิรถกูว่าสิพักเอาอีก
ตัวบ่ใช่ตอก โอ้คือเก่งแท้เฮ็ดกระปินเนาะ
ยังเขียนบ่เป็นเนาะ
เฮ็ดพลอยมาให้ดูปัดขี้อันยังมุมกระปิน
เราเห็นเทือนหกติ
อืม
อืม
มังม่วงก็เกลี้ยงตับพี่น้องเอ้ย
ว่าสิว่าซั่นนะลูกว่าว่าเดี๋ยวก็ได้
รออัน ปะเตอร์เฮ็ดข้าวให้เรากินบัดกินข้าวมันดัง
เป็นอุ้มได้สี่ห้าคนเลย
เอาให้ดูกับไปก็เฮ็ดเป็นด้วยกันได้นะ
ไม่ได้ของยากนะตี
นั่นเป็นของยากก็
ปะถือ
ว้าเถอะเฮ็ดพ่อยก็เป็นบาทนี่ <laughs> ไม่ได้ชื่อแล้ว <laughs> สีหลอดมาแล้ว
ป้าขี้เหนียวขี้ตองน้ำนี่ได้เนาะ
เออเนาะ
น้ำตามเดินตามยางน้ำมันนี่
คือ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 
เออมาพัดเราอยู่เราให้อยากเฮ็ดมาแล้วบ่า
เออคอนถวดถวดออก เออเฮ็ดแล้วได้บาทนี่
มันเข้าตาเราอืม
เส้นได้เตอมันจะออกเตอเลย
อ่า
มันจะออกได้เพราะว่ามันแข็งเนี่ยมันเทียนที่คุณมัน
ไปตอกว่าเปล่าเลยปะ
เป็นตอก
หันมาเลยอ้าเอาไปจิ้มแขวแล้วนะ
เป็นตอก
ให้กักให้กักชัวครับจะลองบาน
สร้างกันสร้างเป็นก้อยนะ
เวลา เวลามีงานน่ะนะตั้งไว้หน้าบ้านเอาได้
แม่นี่กูเห็นอยู่พลคนหักจิ้มแถวโอ้โหแม่เนี่ยนี่ว่าจริงแล้วนี่
เนาะ อืม เอาเวลามีงานน่ะตั้งไว้แล้วได้ปะไม่ได้ห่วยแล้วตั้งชั้นไว้คือประเตอร์ไหนชั้นไว้
หอยไว้บ่
ว่าจะดีแล้วผู้คนบ้ายบ้ายหักที่เลยตาเดียวเบิ่งหมู่ผู้แล้วแท้ตัวเองหักแต่หมู่เห็นอยู่คือหมู่เห็นอยู่
แล้วก็ เวลาคนออกมาก็ฮักเออ
ไปเฮ็ดได้กินก่อนเถอะวะ หอยไว้ไม่เนาะไม่ได้ปะ
พี่น้องอ๋อเก่งแล้วว่ะใช่บริการเด้อปัญหาเห็ดมาให้แน่
เขาได้ยิ้มเขียวได้สิ
บ่ได้จิ้มเขียวได้บ่เป็นไรกว่า
เฮ็ดชามมันกูป้าไว้ให้มันไป
เขาได้ยิ้มเขียวได้นะ
เฮ็ด เฮ็ดพลอยก็เป็น เป็นได้ไดได้ลูกได้ลูกอันลูกชายคืนไปเลยขี่มวนอยู่วะหลังจากลูกเคยเอาไปดิเอาไปขี่
โอ้ ยมวนคือเก่ามันแหละ
เย็นว่าพี่น้องเอ้ยถามถามความรู้สึกแล้วกัน
เห็นว่าติ
มวนคือเก่าแล้วเนาะ
ถ้าก่อกล้าว่าแล้วว่า
มันคือก็เปลี่ยนน้ำมันลิ้นให้หน่อยเด้อหากแต่ว่าอันห้อยขูดห้อยควรนี่ก็
เออดีแล้ว
นะยะเยอะไปให้แน่
เปลี่ยนก็ดีแล้วเขาบ่ขอบใจหลายแล้วบ่มีแล้วตัวจกแทนก็บ่แล้วบ่แล้วเจ้าสิแทน
เย็นว่าเย็นว่า
ดีแล้วมีแต่ขอบใจชื่อแล้วเปลี่ยนให้ก็ได้
อ้าวเดี๋ยวเด็กว่าขนาดเปลี่ยนน้ำมันดินให้ยังขอบใจวะ
อืม มีแต่ขอบใจชื่อแล้วเปลี่ยนก็ได้
ยังกันนะ
แม่เอาพ่อเพื่อน
อืม ไปตัดกับมา
เอ้ยมุนอยู่ไส
ฮะ
เพื่อนเอ้ยมุน
เพื่อนเอ้ยมูน
มันมุ่นไปเลย
มุนบ่ มุนนี่
มูนนี่จักมูนนี่ยัง
มุนอ้วนอ้วนนี่
อืม
มูนอ้วนๆ
ล้วนใส่เด้บาทบ่แม่นดอก
ไอ้เด้ ชื่อผู้หญิงหรือผู้ชาย
ก็ฟังง่ายยินบอกอยู่ทงนา
อยู่ทางนาก็สิพูดเลย
อาตุงนะ
มุนใช่
เอามุนเฮือนไปตู้เนี่ย
เออให้ใต้พุ่นใช่เนาะ
เออไต่ผมได้ลงไปอีกไกลเติบ
บุญ
โอ้เนาะ
น้องน้องวันนี้บ่
ชื่อมุนผู้หญิงบ่
เออ
เออเออเออหาแต่พูดได้
ยันแมนเท่านั้นแหละ
สิแม่นได้เห็นสีล้วนเนี่ยแม่นได้พูดอยู่ตรงหน้าทั้งหมด
เออ ไกลตุสุดเลย
ไป
ตรงหน้าทั้งหมด
ไปอีกไกลเติบ
ไปนำทางตรงนี้ไปพูดแล้วก็
พอเมาแดด
แวบหิมตรงหน้าแล้วก็
เว็บ
แวบ
แบบไปเลย
พอตรงหน้าแล้วก็แวบไปก็อยู่หิม
เออแต่คนนี้เป็นฝากไว้
เออ แล้วขายยัง
กาเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
ขายครีมหน้าขาวเพิ่นว่า
คือคือ
สรุปเพิ่นเพิ่นจังมาขายได้นี่เพิ่นไม่ได้มาถามคนได้คือคน
คือคือคนนี้ได้ใช่
เออเจ้าก็เอาได้มาบริษัทบ่บ่บ่อยากขายผู้ชาย
เออเรามาขายครีมให้ประตู
ว่าอยากขายให้
เออ
เออบริษัทผู้ชายอยากขาย
ผู้ชาย
มันครีมสำหรับผู้หญิงบ่
ดีแล้วใช่
ก็ตัวนี้แหละเป็นคันนี่คนคนสั่งยาเจ็บหัวเจ็บเอวเจ็บเส้นกับครีมทาโตให้ลูกเพิ่น
อ๋อ
ลูกลูกเพิ่นอยากเอาผัวแล้ว
โอ
การ
้
เออ
เธอกี้เพิ่นชื่อให้หลานเพิ่นเดี๋ยวนี้เพิ่นเออเธอกี้เพิ่นชื่อให้ลูกเพิ่นเดี๋ยวนี้ลูกอยากซื้อเพิ่อยากซื้อให้ร้านเพิ่น
เพิ่นขายครีมพี่น้องเอ้ย อันคนที่ชื่อมุ่นชื่อมุ่นนั่นเราสั่งหยังนำเจ้า
เออ
เออเราสั่งครีมบ่
ครีมสั่งสั่งยานี่นี่เพิ่นถือกี่เพิ่นย่างบ่ได้เจ็บเส้นเจ็บเอวเจ็บหลังเจ็บหัวเข่าตัวนี้ก็ขึ้นไกลๆกันเพิ่นสั่งตัวนี้
ครีมยังอ่ะนะ
ครีมทาโต
อื
ทาโตเขารับประกันค่ะทามือหนึ่งยุดมือหนึ่งทามือหนึ่งยุดมือหนึ่งคอยก็ทามือหนึ่งคอยยุดสามมือนี่
ม อืม ได้
อืม
เอ้าขาวกว่าหน้าอีกว่านี่เนาะ
นะเปิดกขาวเนาะคนขาวเนาะ
ทามือหนึ่งบ่บอกทามือหนึ่งยุดสามมือทามือหนึ่งยุดสามมือ
โอ้เขาก็น่าละอายแล้ว
อืมบ่แล้วปกติเลยเนาะขนาดเฮาก็ยังขาว
ก็คือ นี่ตัวนี้ตัวนี้เจ้าทาเพิ่นทาคู่มือนี่ใครเจ้าบึงเจ้าบ่อยากซื้อก็บ่ซื้อนี่
ขายครีมพี่น้องเอ้ย
แม่นแล้วบ่อยาก
เพิ่นทาคู่มือคู่มือ
โอ้ยขาวก็เป็นตาญาติ
อ่า
เน่คอยก็บอกตัวนี้ทาคู่มือ
ถ้าคู่มือหมายถึงต้องหยุดต้องหยุด
ทามือหนึ่งยุดสามมือทามือหนึ่งยุดสามมือจังจังงาม
รอบเดียวเดี๋ยวไปเบิ่งเอื้อยมุ่นนั่นกันคันเอาขาวแล้วจังชื่อมนได้
บ่เขาแล้ว
แล้วเราคือสิจัก
เอาแล้วเราก็เอาอยู่เนาะ
ขาวแล้วบ่เอาเราขาวปกติดิ
เออ
ใน
เราเป็นคนขาวดิ
ในเดี๋ยวนี้เพิ่นสั่งยานี่
เอาประตูอย่าขาวว่าที่ก็มีผู้สาว
เพิ่นเจ็บเอวเจ็บเส้นเจ็บหลังเจ็บหัวเข่า
บ่แล้วอยากได้แต่หนาอันยาหนังเข่ง
นางเข่งเนี่ย
นี่บ่
นางเข่งก็
พาไปฉีดโบท็อกซ์ฉลอกเลย
นางเข่ง
นี่อันนี้ก็มี
อืม
โอ้มีมี
แล้วกันบะ
ก็ท้องละสิฟันบ่แฟนดอกคนอยู่เบื้องนี่แกะนี่เอาหลายหลายคน
อื ม
เออถ้าชอบมึงมูใช่กันแหละ
อืมอืมอืม
เออ คนใส่เศร้าแล้วนี่คนสั่ง
เออเขา
เลย
อีกแล้ว
คนใช้ได้ได้ได้การเออ
พี่น้องเลย ไปไปส่งครีมให้คนชื่อมุ่นก่อนเสร็จแล้วเราใส่ดีได้สิเอาละสิเบิ่งกัน
เพราะว่าตัวนี้มัน
คนใส่ดีแล้วคอยบอกน้อยหนึงเจ้าบ่อยากซื้อก็บ่ซื้อยิน
ใส่ดีเด้
เออ
คอยคอยก็ขับใจแล้ว
เลยเราหาขายครีมกระโตขาวหน้าขาวพี่น้องเลย
ว่าแม่นน่ะซื้อเสียงไงในนางเจ้านี่
อืม
ตัวนี้กับตัวนี้ก็รับประกันเจ้าแล้ว
อยู่อยู่ไสนี่มาแต่เมืองเวียดผม
ที่ปรุงได้นะ
หุงหมออเมริกาปรุงเด้อตักเด็ดก็บ่เป็นหยังใบคู่นาที
ว่านี่
อืม
อยู่เด็ดก็บ่เป็นหยัง
ที่ปรุงได้
อืม
ครีมปรุง
คิมปรุงมาหุงหมออเมริกาปรุงตักเด็ดก็บ่เป็นหยัง
อ่าอ่าอ่า
คือนางคนนี้ทาบ่ได้นะทาขาวและงามแล้วก็คือเจ้า
ทาบ่ได้ โอ้ งามแล้วพี่น้องพี่น้องเอ้ยยาเด้บ่ได้
เอาแม่ดิที่ใจไปเอาชื่อชื่อจอยเพิ่นไหม
บ่แล้วว่างามเด้
เพิ่นย่องงามเลย
แล้วก็ทาอันนี้แล้วเดี๋ยวนี้
เนี่ย
บ่ยันกะไรทาก็มีคนทามีคนบ่ทา
เออ
บ่ละทาแล้วหากแต่
ก็ทา
เราทาของเจ้าไว้จักดิ
ว่ามวยของเจ้าหากแต่ว่ายี่ห้อเดียวกันนี่แหละอันเดียวเดียว
แบบนี้ติ
อืม
แบบนี้ป่ะ
อืมแบบนี้
อืม
มีได้เดี๋ยวนี้เนาะแนวดำ
เออ
งามเลยติเฮ็ดที่ใดก็ได้
เราสั่งดิชื่อปลามุนมุนป้านั่นบ่ป้าบาบันนี้
คนบอกมุนอยู่บาอยู่บึกนี้ คนก็บอกบึกนี้
อยู่แล้ว
ย่านเขาบ่จักนะ
แต่ว่ายันมนต์หลายมนต์วะเขากะ
คนบอกไปทางนี้แล้วก็แว
มันนี่ก็มันจ้อยนี่ก็มันจ้อยมันตุ้ย
นี่มุนใช่น่ะ เออมุนจ้อยนี่มุน
ก็แล้วกันว่ามนต์นั่นทางนั่นมามาเพิ่นได้จ้ะ
มุนอ้วนๆ ทางใดมุนเลย
ในมนต์นั่นในตุ
มันไป
มนต์ทางเมียนี่ยังจัก
อ่ะเราไปหาซื้อคนซื้อมุนสั่งครีมหน้าขาวแล้วไว้พี่น้องเลยไว้ซื้อให้ประตูย่านผู้สาวมัก
มักก็มักได้นะตุ
เอาประตู
ว่าตกลงบ่ไหวบ่ไหวเอาเอากันนะเห็นนี้
จะได้ อ้าวว่าจะได้ครีมหน้าตึงว่ะตึงเลยเด้งก็ได้
เอ้ยแต่บุตรึงก็ยังโทรตามอยู่ตลอดโธ่
พุ่นน่ะเออมีบ่เลยเนี่ยถามเจ้าเจือมีบ่เลยเต้อประตูมีผู้สาว
ยอมอยู่เลยแหละ มีก็เอามาแนะนำตัวให้ลูกเบิ่ง
บ่มีแล้ว
ลิ้น
แหน่
มันรู้จักกันชื่อแล้ว
นะพี่ ประตูมีผู้สาว มาถามมึงดูงามบ่สิดอก
แนะนำตัวให้ลูกเบิ่งแหน่เสร็จแล้ว
ถามตู้เรื่องงามประตูไม่ตู้นะใช่ถามแล้วนะไหมโอ้ยอย่าอย่ากินนะอย่ากินเด้ออมยิ้มเด้อ
ในตัวนี้มันนี่เลย
ใช้อมยิ้มดินบ่ให้กินเด้อบ่ให้กินเด้อ
ไปตามผู้สาวผู้ตู้ไป
ไปเฮ็ดกับข้าวให้ ให้ประตูน้ำประเตอร์ผู้ไป
ไอ้ตัวตัวนี้มัน
ดีเลย
ไปหาครีมหน้าขาวเนาะอ่าจากคนได้ครีมมาใส่พี่น้องไอ้หน้าเป็นครีมปรุง
แต่เรากูกายมาดิ้นทั้งตื่นเลยนี่บอกเลยบอกไปเปลี่ยนเต๊กๆใจดีเลยดีเลย
บ่ได้ยินอยู่เสียงปีกๆนะตื่นได้หางยังไม่ได้ออกจากบ้านนอนตอนจะมา
จะไม่แจ๊ แน่แม่แท้
แม่นั่นแหละได้ยินเสียงปิ๊ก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 อ่ะไปเชื่อไปง่ายมาง่ายดอกหมอหมอดินคืนเด้ตะกี้ว่าบ่คืนดอกบ่คืนดอกดินว่ะ
ขึ้นแล้วไปย่องรถพอเพิ่นแล้วงามบาดนี้โอ้กูว่า
เออไปแต่ลองพอ พอเพิ่นได้งามนะรถประตูน่ะบ่งามดอก
โอ้รถประตูบ่งามแล้วบาดนี้
รถประตูบ่งามดอกคนน่ะ
โอ้ดินเนาะบาดนี้
ใส่ของเราจนเมื่อยวะจนเพ
ได้เลยติ
ใส่ของเราจนเพ
รถประตูขี้ได้แล้วบาดนี้ดิน
มาตึก
โตว่ากูบ่ฮู้มึงบ่ดินเอ้ยบ่
ตอนตอนท่านมีโดดดิ
เอาดิ
อ้อยเอาวะ
ลินลินรถพระจันทร์ก็รถประตูได้งามน่ะ
นินประตูมาเปลี่ยนกันบ่รถพระจันทร์นะกับรถประตูน่ะ
บ่ดิ
แม่เอาตัวนี้
บ่เอาเป็นไข้เป็นไอไม่เฮ็ดได้ได้เมื่อคืนนี่อ้วกแตกอ้วกแตน
หานอ้วกแตกบ่น่ะ
อ้วกแตกสามคืนแหละแหวะแหวะ
อันนั้นบ่
หมอน้อยๆให้ได้โตหัน
หมอน้อยๆไหน
อย่าดื้อเด้อ
หมอน้อยตัวไหนน่ะ
อืมบัตเตอร์ของปิ้งหมูหอมมาพี่เด้
ลินเลย ลินมึงแข้งไปยังคือดำปื้อๆได้น่ะ
ไปแม่ตัวเอิญอ่ะ
แข่งเป็นเด็กชะก้อยเฮ้ย
ฮะแข้งคือดำปื้อๆได้น่ะ
ฟังฟังมาชวนประตูไว้ชวนประตูไปบ่ไปเรียนไปล้างรถดินสิเด้อไปบ่ไปใช้ไปดิ้มจองบ่ไปดิ้มแม่น้ำจองบ่ไปบ่อ้าไปลอยแพ <laughs> ไปลอยแพไปบ่ฮะ
กินใจ
ฮะประตูจะนอน <laughs> นอนท่า
นี่บ่ได้บอก
เคยเห็นแล้วที่
เพื่อเห็นแล้วประตูจะนอนท่าลุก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 
กับข้าวอีเหือแต่เหือแตนอยู่พุ่นน่ะลงมา
กินข้าว
นี่อ่ะ
อ๋อห่อชมก็แต่มือขึ้นเฮือนเจ้าผมจักกันนี่
สมหมูพี่น้องเอ้ย
โอ
บ่
้
ป้าพี่น้องเอ้ย
นั่นก็ทอดหมู
แต่สินอนรอบเราก็ยังไงพุกเอาก็ยังได้ได้คำบอกเขา
แม่
ทำเรื่องกินน่ะติ
กิน อืม
โดย
มาโต้พี่น้องเอ้ย
ถ้าว่าเรื่องกินอยู่เราบ่อยาก
ป้าเออประตูมากินข้าวหันแก้วยังไม่ตำแก้วใช่
กินมะม่วงก้อนข้าว
บ่อยากรถเราอะไร
ยาดอกเนี่ยจ้ามานี่แหละตำแจวนี่แหละ มาเด้อพี่น้องเด้อกินอันหมูเด็ดเดียว เด็ดเดียวก็ซ้ำดอกเป็ดเด็ดพี่น้อง
มันมาแม่นเด็ดเดียวนะ
<laughs> เวลามันเด็ดแห้ง
น้ำแข็งเนี่ยเนาะ
เก่งก็ได้อยู่ลูกละตุ
แดดเดียวเลย
เอ
เอา
อแดดเดียวก็มันเจ็ดแดดอะ
อ้าวอ้าวอ้าวกินกินข้าวกินข้าวพี่น้องเลยเอา
เอากินข้าวกินข้าวมามามาเพราะว่านานๆผู้ใหญ่เพิ่นเข้ามาได้มื้อนั้นกะเพิ่นเข้ามาเอารับรถเพิ่นกะเฮาไปงานดองเนาะบ่ได้อยู่ดินน้ำเพิ่นจ้าพี่น้องเอ้ยมามื้อนี้มานั่งดินกันก่อน
แต่ให้เลย มันนั่งใกล้แม่เนี่ยยังนี่
นั่งใกล้ว้ายเบิ่งดูเที่ยวสิขอเงินมาจากว่าแต่นั่งใกล้
เป็น
สวัสดี
เออของมันก็บ่พอมีแต่ไปดอนพุ่นน่ะ
บ่ต
ดอนหรือดง
ลงลงนะผู้ชม
นี่ดง
ไม่โดนแทมติ
เข้มเนี่ย
เข้มบ่
เข้ม
อืมมามาพี่น้องเอ้ย
นี่เนาะว่าหาจะชื่อเลขกี่ชั้นนี่
ซื้อเลขบ่
เลขมันหยังมันออกเลขหยังเลขหยังแน่นี่เอาเลขมัน
ถือบ่ มื้อนี้บ่นี่
ชื่อเลขอยู่จัก
มื้อนี้บ่
อืม
คันมื้อนี้ก็ถ่ารอบแรงพุ่นน่ะบ่
คือมันนี่บ่
ชื่อมันนี่แหละหากจากมันออกมือใดแล้วแล้วก็ขายออกมือใดออกมือนี้แหละ
เอามาแรงเนาะอืม
ตัวอีกยังไง
เพลงลาบ่เห็นมันนี่
จากเลขไปสั่งเพิ่นซื้อน่ะเพิ่นได้เลขเด็ดบ่เนาะ
สามหาเจ็ดหาเด็กยังตัว
นี่มันเบื่อบ่
โอ้ย
เอาซะพี่น้องเอ้ยอ่าสำหรับคลิปนี้แมงซื้อสิขอ
แว่เนาะ
อะ
จบไว้ก่อนเนาะกินข้าวกินน้ำก่อน
ญาพออันมาไปขึ้นเฮือนนั่นแหละ
นั่งลมนั่งดินน้ำประตูเพิ่นกันนานๆเพิ่นเข้ามาดินน้ำ
อืม
อืม
เพิ่นคือเรือนใหม่เพิ่นได้เด็กดีเด้เพิ่นก็เลยชื่อจักจะออกหรือบ่
เอ อแม่นได้ขึ้นเฮือนก็ขึ้นเฮือนนั่นตาพามซ้ำ
เอาความผันเพิ่นเพิ่นว่าผันเนาะ
เพิ่น
เพิ่นฝันเพิ่นว่า
ผัน
ว่าฟัน
หันติ
หลายอย่างสี่อย่างห้าอย่าง
เพิ่นฟันตอนเพิ่นไข่คันบ่
เออ ตอนนั้นแหละ
<laughs> บอกฟันไว้แท้
เอาอะจะหาหกหาติ
อืม อืม
มันเสียงเด็กแล้วเนาะ
ทางเบิ่งจ้ะทางเบิ่งรอรุ่นอีกตอนแดง
อืมไปซะลาพี่ลาน้องกันพี่น้องเลยเนาะ
เอาล่ะอืม
เอาไว้ก่อน
กินข้าวกินน้ำก่อนสบายดีเพื่อสุ
ชื่อ
มามาเด้
ขุสุขคนเด
แม่เด้อ
อ สบาย้ดี
อ
สบาย
อืม
มามากินข้าว
โอ
ไปดี้
ยไปกินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
กินข้าวอะไรไปป้าเลยติ
ไปบ่เมื่อบ่มื้อนี้
ให้ให้รุ่นนั้นเด้อ
ดู <laughs> ถึกได้เฮ็ดได้ได
พอลุงรุ่นน้ำกันเด้อคือ
พาไปเลี้ยงบ่ <laughs> พาไปเลี้ยงอยู่ริมคลองพุ่นเด้อมันถึกนะ
เรื่องว่า
ถือไปถือไปเรียกน้องของแท้หลายอ่ะ
ให้ไปกินเองโลด
กินเองได้บ่
เพราะว่าจะเรียกให้ไปกินเองโลดเพิ่นเอาให้ไปกินยังอยากกินชื่อโลด
ตายคักได้ซะ
พันสองพันหนึ่งกะ.